สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับ Apple Cider นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำคุ้กกี้แยมที่มีชื่อว่า Linzer Augen นะคะ หรือที่ออสเตรียจะนิยมเรียกกันว่า spitzbuben ค่ะ เป็นคุกกี้ที่นิยมทำกันมากเลยในช่วงคริสต์มาสนะคะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถทำตามขั้นตอนได้ง่ายๆเลยค่ะ เราไปชมขั้นตอนการทำเลยค่ะ เรามาดูส่วนประกอบหลักๆที่เราจะใช้ทำคุกกี้กันวันนี้ค่ะ เนยจืด 200 กรัมนะคะ อัลมอนด์บด 120 กรัม ถ้ายังไม่บดก็ให้นำไปบดก่อนค่ะ เฉพาะไข่แดง 2 ฟองนะคะ น้ำตาลทรายแดงบด 100 กรัมค่ะ น้ำตาลวานิลา แป้งอเนกประสงค์ ผิวมะนาวค่ะ แล้วก็สุดท้ายเกลือป่นนะคะ ขั้นตอนแรกใส่เนยลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็จะมีเกลือตามลงไปค่ะ ถ้าใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ น้ำตาลวานิลาค่ะ น้ำตาลทรายแดงถ้ายังไม่ป่นให้นำไปป่นก่อนนะคะ ผิวมะนาวค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็อัลมอนด์บดค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมไปตีรวมกันนะคะ เราจะค่อยๆเพิ่มความเร็วจากน้อยไปมากนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ไข่แดงลงไปค่ะ แล้วเปิดเครื่องค่อยๆตีไข่ไปช้าๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นประมาณเลข2ค่ะ พอไข่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งลงไปผสมค่ะ ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะตีรวมกันครั้งเดียวเลยค่ะ ในการผสมแป้งนะคะ เราก็จะค่อยๆใช้สปีดต่ำก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มสปีดขึ้นเป็นเบอร์2 ปั่นไปสักพักหนึ่งก็ค่อยๆเพิ่มเป็นเบอร์3ขึ้นตามลำดับค่ะ พอแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายตะล่อม ลงผสมกัน แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนรวมกันค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนนะคะ เราจะนำแป้งทั้ง2ส่วนนี้แยกกัน ห่อด้วยพลาสติก ใส่ทัพเปอร์แวร์ เสร็จแล้วใส่ในตู้เย็นค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ พอครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งในส่วนแรกออกมา แล้วก็ใช้พลาสติกแรปนะคะ ปิดส่วนบนค่ะ จากนั้นเราก็จะรีดแป้งนะคะ ให้เรียบ เราจะรีดขึ้นไปบนล่าง เสร็จแล้วเราก็จะกลับมาด้านข้าง รีดให้เรียบทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกะให้ได้ประมาณ 0.3 เซนติเมตรนะคะ พอรีดเรียบทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าตู้เย็นสักประมาณ 5 นาทีค่ะ พอครบ 5 นาทีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำออกจากตู้เย็นค่ะ จากนั้นเราจะใช้ฟอร์มขนมนะคะ ฟอร์มขนมกลมๆนะคะ ตัดให้ทั่วทั้งหมดเลยค่ะ พอตัดเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปวางบนถาดอบค่ะ ก่อนจะวางเราก็ต้องรองด้วยกระดาษไขก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำเข้าเตาอบใช้เวลาอบ 10 นาทีค่ะ พออบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำออกมาวางพักเอาไว้นะคะ ต่อไปเรานำแป้งส่วนที่2ออกมาค่ะ เราก็จะทำเหมือนส่วนแรกคือนำมารีดให้แบนทั้งสองด้านเลยนะคะ กดเบาๆรีดขึ้นลง แล้วก็กลับอีกด้านข้างหนึ่งรีดไปด้านข้างให้แบนความหนาประมาณ 0.3 เซนติเมตรนะคะ พอรีดเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเข้าตู้เย็น 5 นาทีค่ะ พอครบ 5 นาทีเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำออกมาจากตู้เย็นค่ะ เราก็จะใช้ฟอร์มตัดขนมส่วนบนที่มีรู 3 รูค่ะ นำมากดลงบนแป้งนะคะ โดยจุ่มฟอร์มในถ้วยที่มีน้ำตาลไอซิ่งก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมติดในฟอร์มค่ะ ในส่วนขั้นตอนแรกก็ให้ทำเหมือนกันนะคะ จากแป้งที่เราผสมทั้งหมดนี้ก็จะได้ ประมาณ 32 ตัวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าเตาอบค่ะ ใช้เวลาอบ 10 นาทีเหมือนกันกับช่วงแรกนะคะ พอสุกแล้วนะคะ นำออกจากเตาอบแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เราจะโรยเฉพาะขนมปังส่วนบนที่ใช้ฟอร์มที่มีรูตัดนะคะ โรยให้ทั่วจนขาวไปทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนแยมสำหรับทำไส้นะคะ เราใช้แยมราสเบอร์รี่นะคะ ถ้าไม่มีให้ใช้แยมสตรอเบอรี่แทนนะคะ ประมาณ 200 กรัมค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนชานะคะ ใส่น้ำมะนาวเพื่อว่าจะไปตัดความหวานของสตรอเบอรี่หรือราสเบอรี่นะคะ จากนั้นก็คนให้ละลายค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนจนกระทั่งละลายเป็นน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทใส่ถ้วยแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ตัวของแยมก็จะเกาะตัวกันข้นขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาทาบนคุกกี้ส่วนล่างค่ะ กะประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำคุกกี้ส่วนบนมาประกบค่ะ กดเบาๆค่ะ เราก็จะได้คุกกี้หน้าเด็กซนค่ะ หรือที่เรียกว่า spitzbuben Cookie ค่ะ แต่คนจำนวนมากก็จะรู้จักในชื่อของ Linzer Augen ค่ะ นิยมทำกันมากเลยในช่วงคริสต์มาสนะคะ ในสูตรนี้เราจะทำทั้งหมดได้ 32 คู่นะคะ ถ้าเราจะรีดแป้งให้บางหรือเล็กกว่านี้เราก็จะได้ประมาณ 35-40 คู่เลยทีเดียวค่ะ เรามาลองดูเนื้อสัมผัสของเขานะคะ อร่อยมาก แป้งก็นุ่ม แล้วก็เนื้อคุกกี้ร่วนดีมากๆเลยค่ะ ในการเก็บคุกกี้นะคะ เราก็จะเก็บในทัพเปอร์แวร์ค่ะ สามารถเก็บไว้กินได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ ทำตามขั้นตอนได้ง่ายๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ